ที่โชว์เท่ก่อนขึ้นรถแบบ cool ๆนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็น Toyota Camry Hybrid ของเรานะทุกคน รถปี สิบเอ็ด นะ แต่ออปชั่นเขาให้มาเยอะมากเลยอ่ะอ่ะดูก่อนที่เราจะขึ้นรถใช่ไหมแล้วก็กดปลดล็อกปั๊บ กระจกก็จะกางออก นี่ เป็นไง หรืออีกวิธีหนึ่งแค่แบบว่าเราเอากุญแจเนี่ยล็อกรถใช่ไหมนี่ล็อกแล้วนะ กุญแจใส่กระเป๋าไว้ เดินเข้ามาล้วงปั๊บรถมันก็ปลดล็อกแล้วอะครับเนี่ย เป็นไง เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคน อีกวิธีหนึ่งจะโชว์แบบ เออรถมันแบบเรามาจากห้างใช่ไหม กลัวรถมันร้อนแล้วรถมันจอดตากแดด เราก็เลยกดอย่างนี้ กดค้างไว้ เพื่อที่ว่าจะทำอะไรรู้ไหมทุกคน นี่ ก็โชว์ไปเลยว่าเราสามารถเปิดกระจกได้รอบคันนะครับ แล้วก็โอเค ประมาณนี้แหละ แล้วก็ปิด โชว์ปิดหน่อย ปิดสิ อ่า เป็นไงทุกคน ก็เป็นการโชว์สไตล์แบบง่ายๆนะครับสำหรับเจ้า Toyota Camry Hybrid นะ คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะทุกคน รถน่าใช้